วันวันไม่ทำอะไรพวกกูกำลังกันอย่างเดียวถ้าเต้นไม่ก็จะเฟี้ยวเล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 ี้ยวอยากกินมีเกี๊ยวที่ฟอบจากลาซาด้าสั่งมา200 กว่าอยากเอามากระแทกนะ
เข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิ ช้อนแกงอยากโดนช้อนแกงอยากโดนช้อน
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม
มาโอเคก็วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Mahjong Ways นะคุณผู้ชม อ่ะมาพบกับผมเหมือนเดิม NaMooSlot นะ แล้ววันนี้นะก็มาจัดมาจองตอนนี้ก็เวลามาจองนะ <laughs> ทุน 6,000 นะครับ การเล่นบนในค่ายเดิมเลยเว็บไซต์ superslot สล็อตก็ตัวที2ตัวได้นะจ๊ะอู้ ดอกแรกไว2ไว3มาอย่างนี้ ไผ่2หายแถว2วะ ไวมาไผ่2มาลูก เวลามาจองจำไว้คุณผู้ชม มีไว อ้าวมี5จุด โอ้คูณ5ขอตัวสีเขียวหน่อยก็ไม่ได้ เอา scatter โอ้โหแต่ไม่มีนะไม่มีแถว2นะ ไม่มีแถว2เชื่อม โอ้โห วืดมาแล้วมึงก็ให้กู combo เดียวพ่อมึงเหอะ โอ้ เวลามาจอง จริงๆด้วยมาจองมันทำ แม่งได้เต็มที่คูณ1ไป30 auto turbo โอ้2แถว45ว่ะเสียดายถ้าคูณ5มันก็จะได้ประมาณ200 250ว่าแถว3ยังไงเอ้ยมี5จุด ถ้าสี่เหลี่ยมลงแถวแรกนะ เอาจนได้คุณผู้ชมจนได้เอาดี มาเข้าฟรีเกมเร็วหน่อยก็ขอหน่อยกันละกัน ก็คุณเพิ่มทั้งหมดเป็น2เท่านะ2 4 6 8 10จัดไป หน้าแดงมาโอ้โหวายแถว3แถว4อย่างนี้ อุ้ย ลืมนะคุณผู้ชมลืมขออภัย870ลืมออกจากแชท 750คูณ6เอง เอาตัวอักษร เฮ้ยอย่าวืดดี ไผ่2ตัวอักษรสีแดง คูณ10ไม่ให้กูจริงๆเว้ย ก็เท่าทุนนะคุณผู้ชมตอนนี้แหละกำไร ขออย่างเดียวอย่าวืด วืดไป2วืด3วืดแล้วอ่ะ วืดแม่งหมดซะเฮีย เอ้ยตัวสีแดง5จุดมึงจะมาทำไมนะฮะ หมดเอามีวายแถว3มีเชื่อมบ่มี โอ้ย 1,100คุณผู้ชม ไม่โอเค ใครเขาจะโอเคอยู่เนี่ย
二条，
มากดเองก่อน ไปจัดไปอีก30ออโต้
红中，两倍，白板，两倍，
งานนี้เล่นแบบ
东园一点红，
นานอ่ะแน่ๆนะว่านานแน่ๆมาจอง
两倍，五条，二条，两倍，
โอ้วายแถว2สวยงาม
东园一点红，
โอ้สี่เหลี่ยมแถว2
白板，两倍，
โอ้โห scatter มันห้อยลงไปข้างล่างไอ้เหี้ย
红中，五条，两倍，二条，三倍，二条，五倍，
Scatter แก
两倍，二条，两倍，
ตัวอักษรจีนไม่เจอกันเลยว่ะ ไป auto อีก30เข้าฟรีเกมครั้งเดียวเอง
二条，两倍，白板
วาย23จัดไปดิ279 โอ้ย เอ้ยห้อยลงมาแล้วสวยงาม scatter 4ตัว จัดไปสี่ครับ มา ศูนย์ ไปตามของเดิมคืนด้วยน้องชาย700จัดไป เอาเขาฟรีเกมหรือฟรีในฟรีหน่อยสิ เอาหน่อยสิ ถ้ากล้านะมา เดี๋ยว วิธีกล้าดูเอ้า เสียดายนะถ้ามี scatter ห้อยนะมีมวยนะคุณผู้ชมนะ เอาดวงสอนสีแดงมีวายแถว2แถว3ตัวแดงเต็มๆ432มีต่อไม่รู้ถ้ามีสี่เหลี่ยมแถวแรกนะ แม่ง โอ้โหฟรีเกม วายแถว2แถว3อย่างนี้252โอ้โห5แถว5ไผ่อยู่แถวแรกหายไปไหนลูก อ้าววายแถว3มีอะไรมาเชื่อมไหมมี5ไผ่ หมดโอ้ถ้ามีสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันชอบไม่มาแถวหนึ่งว่ะคุณผู้ชมไม่รู้เป็นไรเนี่ย วายแถว2ยังมี2ไผ่ ยังมีวายแถว3ไอตัวสีเขียวมาให้กูหน่อยก็ได้นะจริงๆอย่ากักเลยขอร้อง3มุมสุดท้ายยังไง วะแถว2แถว3 972แม่งแค่คูณ4วายแถว2อีกแล้ว2ไผ่กับ2จุด5ไผ่มา เฮ้ยเล่นมาตั้งนาน แถมดอกแถมหมด โอเค เลิกแยกย้าย ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เอา save ดีกว่าคุณผู้ชม อย่าไปเล่นต่อเลยอันตรายนะ ก็ใครอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรนะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะเจอลากันไปกับมาจองนะ บนหน้าเว็บไซต์ superslot สล็อตก็ตัวที2ตัวด้วยพอดีคลิปมันนานไม่อยากทำคลิปนานนะคุณผู้ชม บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
โอ้เซโอ้วันนี้กูจะมาเลี้ยงกบอบอบเดอะบอยเซ่เฮดบุรีเคดิสบูเฮียอันเดบอยเซ่เฮดจักแบบโพจะเดบอยคิงฮูเบลสบูกิซาแค่เดบอยบเอาเซ่เฮ้โซคิดโบกีซาบฮอดีบูเซ่เฮ้โกแบบพันพุทธคุกเกเฮ้อยากกินละตะกะแตนทอดโย